เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแฟนบอลทุกท่านนะครับผม เอาละฮะ ก็ในช่วงยุคโควิดแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะอยู่บ้านใช่ไหมครับ ถ้าใครที่ฟังผมเอาคลิปผมเป็นแนวทางเนี่ยก็ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปคุยกับเพื่อนหรือว่าเอาไว้วิเคราะห์ดูกันเองอะไรเงี้ย เอาละฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เราไปวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน พศ สองห้าหกสี่ นะครับผม ในเวลาตีสองของวันนี้นะครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านมาพบกับลิเวอร์พูลนะครับผม เอาละฮะลิเวอร์พูลเนี่ย rate ราคาเปิดมาเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผม อันดับตารางคะแนนของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่หกนะ ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่สิบนะครับ ก็ต่างกัน สี่ ลำดับนะ ผลงานการพบกันล่าสุดของพวกเขาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปถึง สี่ ประตูต่อ สาม นะครับผม เอาละฮะ เรามาวิเคราะห์เลยดีกว่านะครับผม ก็ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งจะพลิกโลกมานะ บุกไปเอาชนะจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้เนี่ยมาได้ถึง หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับผม แต่ว่าก็เป็นการทำประตูจากกองหลังทั้งสองประตูเลยนะ เกมนี้แชมป์เก่าอย่างหงส์ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็น่าจะปรับทับส่วนนี้ได้นะครับผม ก็กองหน้าเนี่ยก็ถือว่าฝืดอยู่นะครับสำหรับเจ้าถิ่นเนี่ย แต่ว่าเกมนี้นะครับผม ฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยได้แจ็คเฮนริสันเนี่ยกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับผมหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยไม่สามารถช่วยทีมได้นะเนื่องจากติดสัญญาจากต้นแม่สังกัดนะ แต่อย่างไรนะครับผมฟอร์มของลีดเนี่ยก็คือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะ เพราะในสี่เกมหลังสุดเนี่ยก็พวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะ และยังเก็บชัยได้มาถึงสามเกมติดต่อกันด้วยนะครับ แต่ว่าการเอาชนะของพวกเขาเนี่ยก็เป็นได้ไปได้แบบเบียดๆนะทั้งสามเกมนะครับผม เกมนี้เนี่ยลีดเนี่ยมีลุ้นติดอันดับตัวเลขเดี่ยวอยู่แล้วนะครับผม แต่ทีมเยือนต้องการสามแต้มแน่นอนนะ ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับผม และพวกเขาเนี่ยคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยน่าจะเอาจริงนะครับผม เอาละถ้าหงแดงเนี่ยชนะในเกมนี้นะ แต้มจะเท่ากับเวสต์แฮมนะ แต่ประตูได้เสียดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขยับขึ้นเป็นอันดับที่สี่ทันทีนะครับ ยังไงเกมนี้เนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องเก็บแต้มชนะสถานเดียวนะ ถือว่างานไม่ยากมากนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเกมเหย้าอ่ะก็ไม่ไหวเลยนะ แต่เกมนี้เป็นเกมเยือนไม่น่าจะกดดันอะไรมากมายนะครับ ก็คงเหมือนเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะฮะ และที่เจอมาในสี่เกมก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะ เทียบแล้วเนี่ยแรงจูงใจหงแดงน่าจะมีสูงนะครับ ขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบนะ น่าจะบุกไปเก็บสามแต้มออกมาได้นะครับผม แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผลมันออกมาได้สองหน้านะ ไม่ลิเวอร์พูลชนะก็เสมอนะครับผม แต่ว่าราคาเนี่ยเลยเปิดมาเนี่ยต่อลิเวอร์พูลเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้า นะ เอาละฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์บอลของผมนะฮะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยคิดแตกต่างจากผมหรือว่าชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากครบจบในที่เดียวเนี่ยก็นี่นะผมขึ้นมาแล้วนะครับ ลองเลยนะ เอาละฮะ ก็ผมทีเด็ด channel วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม บายจ้า